ลอนดอนกับ เจ็ด เรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องแรกครับบิ๊กเบนไม่ได้ชื่อบิ๊กเบนนะครับ เพราะว่าบิ๊กเบนเนี่ยไม่ใช่ชื่อของหอนาฬิกา แต่จริงๆแล้วคือชื่อของระฆังที่อยู่ด้านในครับ ส่วนชื่อจริงของหอนาฬิกาครับคือ Elizabeth Tower ครับ
มันไม่จริง ๆ ของนาฬิกานี้ไม่ได้ชื่อบิ๊กเบนแต่ว่าบิ๊กเบนเป็นชื่อระฆัง ที่อยู่ข้างใน
เรื่องที่สองครับ Tower of London เคยมีสวนสัตว์มาก่อน คือสถานที่แห่งนี้ครับมีเรื่องราวเยอะมากนะครับ และหนึ่งในนั้นคือที่นี่เคยมีสัตว์เยอะมาก เพราะเวลามีแขกของราชวงศ์มาเยือนนะครับ มักจะนำสัตว์ท้องถิ่นเป็นของบรรณาการด้วยนะเลยทำให้ที่นี่ครับครั้งหนึ่งเคยมีสัตว์เยอะมากจนแทบจะกลายเป็นสวนสัตว์ด้านในเลย เรื่องที่สามครับ รถบัสสาย เจ็ดสิบแปด ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับเคยมีเหตุการณ์แปลกมากๆครับเกิดขึ้นที่ Tower Bridge นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่รถบัสสาย เจ็ดสิบแปด เนี่ยขับรถกระโดดข้ามระหว่างที่สะพานเนี่ยกำลังยกตัวอยู่ครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ในช่วงนั้นครับลอนดอนมีหมอกหนาจัดครับทำให้วิสัยทัศน์เนี่ยมันไม่ค่อยดี พอรู้ตัวอีกทีสายเกินไปแล้วครับ คนขับก็เลยตัดสินใจครับเหยียบคันเร่งข้ามไปเลยครับ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ และคนขับเนี่ยยังได้รับเงินรางวัลจากทางขนส่งของลอนดอนด้วยนะ เรื่องที่สี่ครับ London Eye ครับตั้งใจสร้างแค่ชั่วคราว แต่ในปี สองพัน ครับคือปีที่ London Eye นะครับเปิดตัวใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องการสร้างที่นี่ครับเพื่อเฉลิมฉลองเข้าสู่ยุคมิเลเนียมหรือว่ายุค สองพัน นั่นเอง และตั้งใจจะตั้งไว้ชั่วคราวแค่ประมาณ ห้า ปีครับแต่จากความนิยมครับก็เลยทำให้ที่นี่ครับได้ตั้งแบบถาวรเลย และกลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เรื่องที่ ห้า ครับ ตรอกไดแอกอนครับ ตรอกที่เราเห็นในภาพยนตร์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะฮะ ที่นี่ก็คือ Leadenhall Market นะครับ สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ นะฮะ และถูกใช้เป็นฉากตรอกไดแอกอนในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง เดินเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนหลุดไปในโลกเวทมนต์เลยครับ เรื่องที่ หก ครับ ไฟไหม้ทั้งเมืองลอนดอน ในปี หนึ่งหกหกหก นะครับ ลอนดอนเนี่ยต้องเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ กินเวลายาวนานถึง สี่ วัน และเกิดความเสียหายกับอาคารต่างๆ กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน หลัง โดยเหตุการณ์นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเมืองลอนดอนเลยก็ว่าได้ครับเรื่องที่ เจ็ด ครับ การโจรกรรมครับ ใครที่กำลังมี plan จะไปเที่ยวอังกฤษนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยครับ คือการโจรกรรมครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีทุกที่ทุกเวลาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่แน่นอนครับว่าอัตราเนี่ยมันก็สูงขึ้นใช่ไหม และต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อังกฤษนะครับ ในยุโรปเองหลาย ๆ เมืองที่เป็นเมืองใหญ่นะครับก็ต้องระวังเช่นกัน โดยเฉพาะโทรศัพท์หรือว่าของมีค่าต่างๆนะครับ ไม่ควรเอาออกมาโชว์หรือว่าใช้ตอนเดินอะไรแบบนี้นะฮะ เราจะไปเที่ยวไหนครับก่อนเดินทางผมแนะนำนะครับว่าเราควรทำประกันการเดินทางเอาไว้เสมอนะครับ และถ้าจะไปเที่ยวทั้งทีครับเราต้องให้พี่ชับดูแลเลยครับ อย่างถ้าทรัพย์สินสูญหายนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดบัตรเครดิตพาสปอร์ตนะครับพี่ชับก็ดูแลเช่นกัน ใครมี plan ครับกำลังจะเดินทางครับซื้อประกันการเดินทางกับชับได้เลยครับเรามีโค้ดมาแจกทุกคนด้วยนะครับเพียงกรอกโค้ด จี ดับเบิลยู จี สิบแปด นะครับรับส่วนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปเลย จะเดินทางไปไหนครับอย่าลืมทำประกันเดินทางด้วยนะครับสำคัญมากจริงๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์เลยครับส่วนใครมีเรื่องไหนที่ลอนดอนอยากแชร์อีกมาแชร์กันในคอมเมนต์